คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาบริษัทปตท.สผ.ได้ดำเนินนโยบายและมาตรการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมมาโดยตลอด โครงการจัดทำสถานีชี้วัดความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศทางทะเลและการใช้ประโยชน์จากประมงพื้นบ้านจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ทราบถึงระบบนิเวศภายใต้ท้องทะเลจังหวัดชุมพรค่ะผลงานวิจัยนี้บ่งชี้ถึงอะไรบ้างและทีมงานวิจัยเขามีวิธีการทำงานอย่างไรไปชมกันค่ะ
การสร้างความเชื่อมั่นต่อชุมชนรอบพื้นที่ดำเนินกิจการด้านปิโตรเลียมในด้านความปลอดภัยและการป้องกันเพื่อไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนเป็นนโยบายที่บริษัทปตท.สผ.ดำเนินมาโดยตลอด ดังนั้นจึงเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลักในโครงการจัดทำสถานีชี้วัดความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศทางทะเลและการใช้ประโยชน์จากการประมงพื้นบ้านจังหวัดชุมพร ซึ่งจะศึกษาข้อมูลพื้นฐานของทะเลชุมพรอย่างรอบด้านเพื่อที่จะจัดตั้งสถานีชี้วัดความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศทางทะเล
อาจารย์คะโครงการสถานีชี้วัดความเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศทางทะเลมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
คือเดิมทีเนี่ยครับในเรื่องของการกระทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรมขนาดใหญ่
ค่ะ
ในท้องทะเลเนี่ย
ค่ะ
เราประเทศไทยของเราเนี่ยมักติดอยู่กับเกณฑ์มาตรฐาน
ค่ะ
หมายถึงว่าเราจะตั้งเกณฑ์มาตรฐานขึ้นมาเกณฑ์หนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้ทั้งประเทศเหมือนกันหมดทั้งที่จริงๆแล้วระบบนิเวศทางทะเลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่แต่ละจังหวัดเองเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับเรื่องของโครงการที่เกิดขึ้นก็มีความแตกต่างกัน
ค่ะ
เรื่องของกระแสน้ำกระบวนการทางสิ่งแวดล้อมก็มีความแตกต่างกัน ด้วยเหตุนี้เนี่ยในหลายต่อหลายประเทศเขาได้ปรับปรุงวิธีการตรวจสอบและติดตามกิจกรรมของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเขาจะใช้วิธีการติดตามสภาพสิ่งแวดล้อมและสภาพของระบบนิเวศที่อยู่รอบๆพื้นที่นั้นเพื่อที่จะดูซิว่าระบบนิเวศมีความเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งมีชีวิตบางชนิด
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงใดๆหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าประเทศไทยเองแทบจะไม่มีโครงการในลักษณะนั้นเลยเพราะฉะนั้นหลายต่อหลายครั้งที่กิจกรรมของมนุษย์ที่เราทำขึ้นมาตุ้มขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ส่งผลกระทบขณะที่เราบอกว่าอ้าวก่อนหน้าที่เราจะทำการศึกษามีการศึกษา EIA และอื่นๆอีกมากแล้วมันไม่มีผลกระทบซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปค่อนข้างลำบากนะครับโดยเฉพาะทะเลขนาดเล็กอย่างเช่นทะเลในประเทศไทยที่มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากครั้งโครงการเรื่องของดัชนีชี้วัดครั้งนี้เนี่ยก็เลยเป็นการรวบรวมข้อมูลจาก
ค่ะ
หลายๆหน่วยงานเนี่ยรวมทั้งเรื่องของการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมกันเพื่อที่จะลองทำโครงการในการ
ค่ะ
สร้างสถานีดัชนีชี้วัดของสิ่งแวดล้อมขึ้นมารอบๆพื้นที่ที่เราทราบล่วงหน้าแล้วว่าจะมีการทำกิจกรรมขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งดัชนีชี้วัดในแง่ของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีทั้งในเรื่องของหาดทราย หาดหิน หาดเลน แล้วก็พื้นที่รอบๆนะครับ
ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นไหมคะอาจารย์
ในอดีตถ้าเกิดกล่าวกันแบบ โครงการที่ตั้งใจทำมาเพื่อเตรียมรับมือกับกิจกรรมขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะคงจะต้องพูดตามตรงว่าแทบจะไม่มีเลยหรือไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ถือเป็นโครงการแรกๆที่มีการจัดทำในรูปแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะลองดูซิว่ามันสามารถใช้ประโยชน์กับประเทศไทยได้หรือเปล่าอีกอย่างอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการช่วยตอบคำถามบางส่วน สำหรับผู้ที่สงสัยว่าเมื่อมีกิจกรรมขึ้นแล้วจะมีผลกระทบระดับไหนมากไหมน้อยไหมสถานีชี้วัดในเรื่องของระบบนิเวศและก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะช่วยตอบคำถามนั้นได้ในบางส่วนยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมันเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนโอเคอย่างนั้นตอบได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันแต่ไม่ได้หมายความว่าการทำสถานีชี้วัดจะตอบคำถามได้ทั้งร้อยนะครับมันเป็นเครื่องมือที่เอานำมาเสริม ในการตอบคำถามแล้วก็ทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับท้องทะเลและกิจกรรมของมนุษย์มากยิ่งขึ้น
ค่ะแล้วปัจจุบัน ระบบนิเวศมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์ใต้ท้องทะเล
ระบบนิเวศทางท้องทะเลเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงทางตรงกับทางอ้อม
ค่ะ
ทางตรงนี่ก็คือกิจกรรมที่ใช้ประโยชน์โดยตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมงเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของพัฒนาชายฝั่งเรื่องของอุตสาหกรรมการพลังงานและอื่นๆอีกมากที่มีการก่อกิจกรรมโดยตรงในพื้นที่นั้นขณะที่ทางอ้อมเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของน้ำเสียที่อาจจะมาจากโรงงานจากแหล่งเกษตรกรรมที่ห่างไกลไป100
ค่ะ
กิโลแต่มันก็ไหลลงมารวมกันลงสู่ทะเลในที่สุดเพราะฉะนั้นมันจะมีทางตรงกับทางอ้อมซึ่งไม่ได้หมายความว่าทางตรงต้องรุนแรงมากกว่าทางอ้อมทางอ้อมอาจจะรุนแรงมากกว่าทางตรงก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าระดับของความรุนแรงของกิจกรรมที่เกิดขึ้น จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูทีละอย่างคือทะเลเนี่ยมันมีที่เดียว
ค่ะ
แต่กิจกรรมมันมีอย่างที่ผมบอกผลกระทบทั้งทางตรงทางอ้อมเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นในส่วนของการที่จะแยกว่าโอ้อันนี้มันเป็นเรื่องของอันนี้แน่ๆขณะที่เรื่องอื่นเนี่ยไม่เกี่ยวตัดออกไปเนี่ยมันลำบากมากนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันผสมเหมือนกับมีอ่างอยู่อ่างหนึ่งแล้วทุกคนเอาสีอย่างละหลอดสองหลอดเทลงไปรวมๆกันในอ่างแล้วบอกว่านะอ่างเนี่ยมันเปื้อนเพราะอะไรเนี่ยมันบอกยากนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เลยต้องพยายามใช้กลไกทางวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
ให้มากยิ่งขึ้นอาจจะตอบคำถามไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยสุดเนี่ยเราก็ลองแล้วคิดว่า ถ้าเกิดมันชัดเจนเพียงพอเราก็น่าจะตอบคำถามเหล่านั้นได้
ค่ะ
กล่าวโดยสรุปก็คือทะเลแย่ลงครับแล้วก็การใช้ประโยชน์มีเยอะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าสู่ยุคใหม่ของการใช้ประโยชน์จากท้องทะเลเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีกระบวนการต่างๆที่จะมาตรวจสอบและติดตามที่มากขึ้นกว่าที่เราเคยมีเช่นเดิมครับ
อืม ค่ะโครงการนี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะว่ามีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรแล้วก็ทีมงานของอาจารย์ ทำงานกันยังไงบ้างคะ
วิธีการทำงานแล้วก็ ของโครงการของเราเนี่ยความเป็นมาก็อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าเราจำเป็นต้องการมีเครื่องมือต่างๆพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ของจังหวัดชุมพรและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นเป็นประจำนะฮะแล้วก็มีความสำคัญในเรื่องของแหล่งทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหาดทรายแล้วก็
ค่ะ
ทรัพยากรทางประมงนะฮะเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบว่าจะมีกิจกรรมขนาดใหญ่ขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการพลังงานในพื้นที่เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการ
ค่ะ
พัฒนารูปแบบของการใช้ดัชนีชี้วัด จากระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตเข้ามาติดตามว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วเราสามารถติดตามได้คือเราทำตั้งแต่ก่อนแล้วทำระหว่างแล้วก็ทำหลังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเดิมทีมันมีอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นเมื่อมีโครงการเข้ามา เราก็จะดูได้ว่าถ้าเกิดมันมีความเปลี่ยนแปลงนะเราก็จะสามารถตอบคำถามได้ว่านี่มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ มันก็จะได้หาทางแนวทางในการ จัดการและการฟื้นฟูต่อไป
ค่ะแล้วข้อมูลที่ได้ค่ะมันบ่งชี้ถึงอะไรบ้างแล้วมันจะนำมาสู่การสำรวจขุดเจาะปิโตรเลียมยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของดัชนีชี้วัดเนี่ยต่างประเทศก็ทำกันมานานแล้ว
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของระบบนิเวศโดยรวม
ค่ะ
หรือเรื่องของสิ่งมีชีวิตบางชนิด ยกตัวอย่างเช่นไส้เดือนทะเล ไส้เดือนทะเลเป็นตัวที่ใช้กันมันมากแล้วในต่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยใช้กัน 20-30 ปีแล้ว 40 ปีด้วยซ้ำพอดีนักวิจัยที่ภาควิชาเองเนี่ยอาจารย์ที่ภาควิชาก็จบปริญญาเอกด้านนี้นะฮะมาจากทางญี่ปุ่นด้วยเพราะเขาใช้กันมาเยอะแต่เมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มีใช้เลยเราจะไปนั่งวัดคุณภาพน้ำมันอย่างเดียวแล้วก็ดูเกณฑ์ซึ่งบางทีมันใช้ไม่ค่อยได้เพราะน้ำมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะใช้ประโยชน์จากอาจารย์ของเราผู้เชี่ยวชาญของเราที่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าทัดเทียมกับต่างประเทศนะครับเพราะว่าจบโดยตรงมาแล้วก็ระดับด็อกเตอร์ทั้งนั้นนะครับนำความรู้จากต่างประเทศนำผู้เชี่ยวชาญที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้ร่วมกันเพื่อที่จะลองดูซิว่าการใช้ศึกษาไส้เดือนทะเลเนี่ยจะตรวจสอบ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการขุดเจาะปิโตรเลียมหรืออะไรเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับอันนั้นก็เป็นการทดลองที่เราคิดว่าเป็นการทดลองที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นมาตรฐานที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับโครงการขุดเจาะปิโตรเลียมหรือการใช้พลังงานอื่นๆรวมทั้งการขนส่งเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปิโตรเลียมหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อที่จะติดตามซิว่าคือจะให้ไปตามทั้งทุกตัวในทะเลสัตว์เป็นแสนตัวเนี่ยเราคงทำไม่ได้แต่เราเลือกสัตว์บางชนิดที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันมีความอ่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
ไวต่อความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานหรือปิโตรเลียมเนี่ยไอ้อย่างนี้เราทำได้ เราก็เลยทดลองนำมาใช้ในส่วนนี้ครับ คือไส้เดือนใน บกเนี่ยมีเยอะแยะ แต่จริงๆไส้เดือนในทะเลมีเยอะกว่านั้น
ค่ะ
เป็นพันชนิดนะเต็มไปหมด แล้วจะมีสัตว์อื่นๆนี่หน้าตาคล้ายๆกันกลุ่มเดียวกันอีกเยอะแยะมากมาย แต่ละตัวก็ไวต่อสารองค์ประกอบแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดมันเกิดผลกระทบขึ้น แล้วก็มีการสะสมตัวของพวก
ค่ะ
สารที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเลียมไส้เดือนทะเลบางชนิดเนี่ยจะมีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าโอ้มันมีเกี่ยวข้องนะมันไม่คือเราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้ตาอย่างเดียว
ค่ะ
ประเทศไทยนิยมใช้ตาคือดูด้วยตาเฉยๆแล้วโอ้มันสกปรกนะมันไม่ได้น้ำทะเลสะอาดบางแห่งมันก็มีความปนเปื้อนและความปนเปื้อนดังกล่าวก็สามารถส่งคือน้ำทะเลที่ใสสะอาดนะฮะแต่ความปนเปื้อนมันมองไม่เห็นก็เหมือนกับกัมมันตภาพรังสีเราเคยเห็นมันไหมหน้าตามันเป็นยังไงเราไม่เห็น
ค่ะ อือฮึ
แต่มันก็เป็นอันตรายลักษณะก็คล้ายๆกันว่าถ้าเกิดน้ำทะเลมันมีอะไรปนเปื้อนเราก็สามารถที่จะใช้สิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างไส้เดือนทะเลเนี่ยเพื่อตรวจสอบติดตามความปนเปื้อนได้ซึ่งบางครั้งเนี่ยการไปวัดของมันวัดเฉยๆเนี่ยเราก็วัดได้ณวินาทีนั้นแต่การที่ไส้เดือนเราดูที่ไส้เดือนทะเลที่อยู่ตรงนั้นมาตลอดมันสะสมเข้าไปในตัวในตัวในตัววัดจากไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็จะชี้ชัดได้มากกว่าเพราะว่ามันมีอยู่ตรงนั้นมันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่าครับ
ค่ะ มักมีคนกล่าวกันว่าในการขุดเจาะปิโตรเลียมแต่ละครั้งแต่ละแหล่งจะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
การขุดเจาะปิโตรเลียมหรือการทำมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่ามี ทุกอย่างมีหมด
ค่ะ
การประมงไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านหรืออะไรจับปลาขึ้นมาจากทะเลมันก็มี ผมไม่เคยพูดใช้คำพูดว่าการกระทำไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะจริงๆมันไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นการกระทำย่อมก่อเกิดอะไรสักอย่างที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงหากเราไปยุ่งแล้วไปใช้ประโยชน์ถ้าใช้ประโยชน์โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันทำได้เลยเหรอครับมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องตรวจสอบและติดตามว่าผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันรุนแรงหรือเปล่า
ค่ะ
มันมากมายที่จะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในท้องทะเลหรือเปล่ามันมากมายที่จะทำให้เกิดผลกระทบต่อการใช้ประโยชน์อื่นๆของคนที่เขาใช้อยู่เดิมหรือเปล่ามันเกิดผลสืบเนื่องที่จะต่อผลต่อไป5ปี10ปีข้างหน้าหรือเปล่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะลดผลกระทบหรืออะไรนะฮะเราทำเพื่อดูซิว่าผลกระทบมันจะเกิดปัญหาหรือเปล่านั่นคือคำถามที่สำคัญนะฮะผมไม่เชื่อว่ามีโครงการใดๆในโลกไม่ว่าจะเป็นขุดเจาะปิโตรเลียมหรือทอดแหอยู่ริมทะเลแล้วจะไม่ส่งผลกระทบมันขึ้นอยู่กับว่าส่งกระทบระดับไหนแล้วเรายอมรับมันได้ในระดับไหนพื้นที่ที่เราทำการศึกษาในโครงการดัชนีชี้วัดเนี่ยไล่มาตั้งแต่จังหวัดชุมพรทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเราทำตั้งแต่ แถวหาดไซรีนะครับปากน้ำชุมพรก็ทำหาดไซรีไล่ลงมาที่ สวีไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึง หลังสวนเพราะฉะนั้นก็เป็นระยะทางว่าง่ายๆตั้งแต่ อำเภอเมืองไล่มาจนถึงอำเภอหลังสวนนะครับโดยที่เลือกหาดที่เหมาะสม หาดที่มีคนใช้ประโยชน์บ้าง หาดที่ไม่ค่อยมีใครใช้เลย เพื่อที่ต้องการข้อมูลที่เป็นธรรมชาติบ้างเนี่ยมีการใช้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นเฉพาะพื้นที่ระยะทางของชายฝั่งเนี่ยก็เป็น100 กิโลแล้วครับ <laughs> ยังไม่ต้องพูดถึงอะไร เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างเยอะครับ
กล่าวได้ว่าการทำงานของทีมวิจัยจะต้องทำอย่างละเอียดและรอบคอบ เก็บข้อมูล พร้อมบันทึกทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง และถูกต้องมากที่สุด ทั้งนี้เนื่องจากการดำเนินกิจกรรมด้านการเจาะปิโตรเลียมในพื้นที่ดังกล่าวยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สถานีชี้วัดความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศทางทะเล จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะสามารถตรวจสอบและติดตามความเปลี่ยนแปลงของทะเลในพื้นที่ได้ ทั้งก่อนและหลังดำเนินการเจาะปิโตรเลียม
การทำงานของทีมวิจัยในทุกๆขั้นตอนนั้น ถือได้ว่าเป็นการเก็บข้อมูลการวิจัยอย่างละเอียดค่ะ โดยการลงพื้นที่สำรวจจริง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่า เมื่อทำการขุดเจาะแหล่งปิโตรเลียมแหล่งนั้นๆแล้ว จะต้องส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดค่ะ